หลังจากบริจาคเลือดมาจ้ะ ก็จะมา กินส้มตำอยากกินแห้ง ตำบักหุ่ง ตำมั่วๆวันนี้ ดูเส้น ดูเส้น มีลูกชิ้นด้วยเนี่ย ใส่หนมเส้นแล้วก็ ผักบุ้ง อัดคลิปปุ๊บรถก็ออกปั๊บ จะบอกว่ารสชาติเค็ม มาก ลูกชิ้นไส้ทะลัก ทะลักอีหลีจ้ะ ผักบุ้งนะเนี่ยเก็บผักบุ้งมาจากสวน ไม่ได้ไปสวนอ่ะมันเกิดอ่ะ เก็บมามะม่วงเอ้ยมะละกอกับไปเอามาจากคนจ้ะ ตำก็แซ่บ แค่อยาก สูตรไหนวะเนี่ย ไม่มีความอร่อยค่ะ ตำอีมั่วเนี่ย ตำมั่วๆ อืม สับเส้นได้หลายอย่างมาก ดูเส้นนี้ เล็กๆ จะแซ่บว่าผักบุ้งนี่แหละ อืม อืมลูกชิ้น อืม อืม ชีส ซื้อ ถุงหนึ่งนะถุงละร้อยเอามาทำอันจุกี้ให้ลูกกิน อะไรเนี่ย พริก สรุปส้มตำวันนี้ไม่ผ่าน ทานแต่บอก ผักบุ้งฮะ โอ้ยเจ็บคอ อือหือ เหรอ มันไม่อร่อยนะ จะตำส้มตำยังไงวะยังกระยำเลย อืม มันดูหน้าเลย อือหือไส้อะไรเนี่ย ไส้เห็ดหอมอ่ะ ชีสเห็ดหอม สวยมากกว่า <laughs> ใหญ่มาก ฉันทำอะไรของฉันก่อน หาความอร่อยไม่เจอเลยว่ะ ตายตาย แต่นายชีวิตอ่ะ เจ็บคอก็เจ็บ <coughs> ขอโทษจ้ะ เจ็บคอ อืมอันนี้ไข่กุ้งอร่อยมาก ว่าเท่าไหร่ละอิ่มแล้วไม่เอาละ ไปเททิ้ง บ๊ายบายจ้ะ